ตอนที่สามสิบสอง เรื่องที่พนักงานบริษัทรายงานเป็นสิ่งที่ฉันคิดเอาไว้แล้วว่าสุดท้ายมันจะต้องระเบิดออกมากลุ่มทหารรับจ้างที่ราชาเอลเต้ว่าจ้างมาเดินทางมาถึงเกาะแอคเคนแล้วครับ ในเนื้อเรื่องดั้งเดิมเอลเต้ถูกกำจัดอย่างสิ้นซากชนิดที่ไม่มีทางหวนกลับขึ้นมาได้เลยบอสระดับกลางของบทที่สองราชาทองคำเอลเต้ตอนนี้เขาถูกเตะออกจากบริษัทตัวเองก่อนถึงเวลาอันควรโดยวิธีการที่แตกต่างออกไปเลยทำให้เขาหนีรอดไปได้ตรงนี้แหละที่แตกต่างจากต้นฉบับลอเทลรู้อยู่แล้วว่าเอลเต้กำลังรอคอยจังหวะโต้กลับแต่ถึงอย่างนั้นเหลือคนไว้น้อยที่สุดเพื่อดำเนินการเจรจาซื้อขายให้เสร็จสิ้นคนที่เหลือตามฉันมาค่ะมหาเศรษฐีผู้มากประสบการณ์ได้ฉวยโอกาสจุดอ่อนของเธอในตอนที่พนักงานบริษัทจำนวนมากยังคงอยู่ในทางน้ำใต้ดินพวกเขาสู้ไม่ไหวกันแล้วคุณหนูต้องรีบไปช่วยพวกเขานะครับฉันเพิ่งได้สูตรการผลิตและเครื่องมือวิศวกรรมเวทมนต์จำนวนมากซึ่งก็น่าจะมีประโยชน์มากกว่าที่ฉันคิดซะอีกแต่ถ้าคุณถามฉันนะว่าเครื่องมืออันไหนดีที่สุดที่จะช่วยให้มีชีวิตรอดในโลกใบนี้ฉันก็ขอตอบว่าความรอบรู้ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไง เนื้อเรื่องที่กำลังค่อยๆเผยออกมา Sword Master ผู้ล้มเหลวแห่งซิเวเนียบทที่หนึ่งเยเนกาพาเลโรเวอร์บทที่สองแกลสบทที่สามลูซี่เมริลบทที่สี่เครพินรอตเทเลอร์บทที่ห้าเวลบล็อกมังกรน้ำเงินศักดิ์สิทธิ์เป็นส่วนสุดท้ายของบทที่สองแล้วซึ่งก็คือการปราบแกลสบทที่สองเกือบจะจบแล้วแผนของฉันที่ต้องการให้เนื้อเรื่องดำเนินไปตามเดิมให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยเอลเต้เป็นบอสระดับกลางของบทที่สองซึ่งก็หมายความว่าเขาต้องออกไปในบทที่สองด้วยเนื้อเรื่องจะได้เหมือนเดิมฉันต้องกำจัดเขา ซิกว่าไงเอ็ดถ้านายเดินไปตามทางนั้นนายจะพบว่าเส้นทางมันถูกเคลียร์ไปเกือบหมดแล้วนายลองถามไอล่าเกี่ยวกับรายละเอียดที่เกิดขึ้นพอนายช่วยเธอได้แล้วก็แล้วกันนะแล้วก็เทลี่สุดท้ายแล้วเทลี่ต้องเป็นคนที่ดำเนินเรื่องละนะเขาต้องปลดล็อก skill ที่ติดตัวมาแต่กำเนิดแล้วก็ฝึกฝนอย่างหนักเพราะเขาเป็นความหวังเพียงหนึ่งเดียวที่จะสามารถเอาชนะบอสตัวนั้นได้ยังมีอะไรอีกมากมายที่เขาต้องจัดการในทางน้ำใต้ดินหลังจากนั้นแกลสจะอัญเชิญหอคอยเวทที่พุ่งทะยานขึ้นเสียดฟ้าและเริ่มกราดยิงเวทมนต์อันน่าสะพรึงกลัวออกมามันจะเจ็บปวดอย่างมากและต่อให้มันจบลงแล้วเทลี่ก็จะยังคงต้องประสบพบเจอกับอุปสรรคต่างๆนานาที่ถ้าเป็นคนทั่วไปก็คงทนไม่ไหวแน่ โชคดีนะ ไม่สปอยเขาน่าจะดีกว่าจริงไหมเทลี่ เหตุผลที่เขาพยายามกลับมายึดบริษัทต้องเป็นเพราะเขาต้องการข้อมูลหลักฐานที่บ่งชี้ว่าฉันอยู่เบื้องหลังการขาดทุนครั้งมโหฬารของบริษัทซึ่งเกิดจากการหักหลังกันในการปั่นราคาซื้อขายชุดเกราะทำให้เขาถูกเตะออกจากบริษัทแน่เลยค่ะถ้างั้นพวกเราจะมุ่งหน้าไปที่เขตการศึกษาก่อนเพื่อเตือนให้พวกพนักงานรู้เกี่ยวกับกลุ่มทหารรับจ้างแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเอ็ดฉันขอโทษนะเยเนก้าแต่พวกเราต้องรีบแล้วพอกันทีนายกำลังจะไปเจ็บตัวอีกแล้วใช่ไหม นายนายจะไปหยุดยั้งเอลเต้ราชาทองคำใช่ไหมฉันไม่รู้หรอกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่เอ็ดนายเพิ่งหนีออกมาจากการถูกลักพาตัวถูกกักขังได้เองนะแล้วเมื่อไม่กี่วันก่อนนายก็เพิ่งล้มป่วยจากการหักโหมทำงานอย่างหนักเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของบริษัทไม่ใช่หรอจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวอะไรกับนายเลยฉันก็แค่ ไม่อยากให้นายต้องเจ็บตัวอีกแล้วนะเอ็ดเยเนก้าพูดถูกมันไม่เกี่ยวกับฉันจริงๆนั่นแหละแต่ฉันคงไม่สามารถบอกเธอตรงๆได้หรอกว่าฉันต้องการกำจัดตัวแปรที่คาดเดาไม่ได้แบบเอลเต้ที่เหมือนกับฉันเพื่อความปลอดภัยของตัวฉันเองแต่ยังไงซะยังโชคดีอยู่เพราะลอเทลจำเป็นต้องให้ทั้งฉันและเยเนก้าช่วยกำจัดเอลเต้ฉันมั่นใจว่าเธอจะสามารถหาข้ออ้างเพื่อให้พวกเราทั้งคู่ยอมช่วยเหลือแน่เยเนก้าเธอพูดถูกค่ะการให้เอ็ดเข้ามาพัวพันกับเรื่องนี้ช่างเป็นความเห็นแก่ตัวของฉันจริงๆเขาควรจะได้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยเพื่อจะได้พักฟื้นร่างกายจริงๆด้วยค่ะ ฉันก็ดีใจอยู่หรอกนะที่เห็นสองคนเข้าอกเข้าใจกันสักทีแต่ฉันหรอพักฟื้นร่างกายเนี่ยนะหมายความว่ายังไงไม่มีทางน่าเออฉันรู้สึกขอบคุณที่พวกเธอเป็นห่วงฉันมากจริงๆนะแต่ว่าฉันคงไม่สามารถพูดได้ว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับฉันน่ะอะไรนะคะนายหมายความว่ายังไงนะจ๊ะเอ็ด เขากำลังบอกว่าเป็นเรื่องของเขาด้วยล่ะค่ะ รีบไปก่อนเถอะน่าลุงก็ด้วยนะครับพวกเราไม่มีเวลาแล้วเออครับเหตุผลที่มันเป็นเรื่องของฉันด้วยเป็นเพราะมันยากเสมอเลยนะเวลาต้องหาข้ออ้างที่มันฟังดูเป็นไปได้น่าเออ แน่นอนว่าต้องเป็นเรื่องของนายอยู่แล้วสินะจ๊ะนายเพิ่งเซ็นสัญญากับลอเทลไปนี่สมเหตุสมผลแหละถ้าลอเทลสูญเสียตำแหน่งในบริษัทไปแล้วก็นายจะไม่สามารถซื้อไอเทมวิศวกรรมเวทมนต์ที่นายต้องใช้ได้นี่นาเพราะแบบนี้นี่เองเลยเป็นเรื่องของนายด้วยสมเหตุสมผลมากเลยจ้าชัยโย เออใช่เลยใช่ไหมล่ะจ๊ะฉันเข้าใจแล้วเรื่องของฉันก็เป็นเรื่องของเอ็ดค่ะเยเนก้าฉลาดชะมัดไม่สงสัยเลยว่าทำไมเธอถึงเป็นนักเรียน top ในชั้นปีพวกเรา เอ๊ะจะว่าไปนะพวกเทลี่ทำเกินไปหน่อยหรือเปล่า ฉันไม่นึกเลยว่าเทลี่จะโหดเหี้ยมถึงขนาดลงมือกับรุ่นพี่ตัวเองรุนแรงขนาดนี้พอถึงเวลาต้องต่อสู้แล้วเขาไร้หัวใจชะมัด อ้าวยูเนก้าเป็นคนทำหรอ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะจ๊ะแต่พอเกิดเรื่องนั้นปุ๊บก็เกิดเรื่องนี้ปั๊บแล้วก็ลามไปเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้นกลายเป็นลูกโซ่จนกลายเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงก็ไม่รู้ วายไร้หัวใจนะคะฉันไม่ได้ไร้หัวใจนะจ๊ะได้โปรดอย่ามองฉันแบบนั้นเลยฉันสาบานฉันไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นแบบนั้นจริงๆนะจ๊ะ พวกเราเกือบจะถึงทางออกแล้วรีบออกไปข้างนอกก่อนแล้วค่อยคุยกันเถอะพวกเราจำเป็นต้องไปที่เขตการศึกษาเพื่อขอความช่วยเหลือก่อนรถมาที่ผมใช้เดินทางมาที่นี่น่าจะรอพวกเราพร้อมๆกับพนักงานคนอื่นครับ เฮ้อ มาเร็วกว่าที่คิดเอาไว้นะคะท่านพ่อ ฉันสอนวิธีเก็บเอกสารสำคัญให้แกแล้วฉันรู้ว่าไม่มีทางเจอเอกสารแม้แต่ชิ้นเดียวที่สามารถใช้มัดตัวแกได้แต่ดูเหมือนจะมีช่องโหว่อยู่บ้างในการบริหารจัดการพนักงานของแกนะแค่ขู่เพียงเล็กน้อยก็พอที่จะทำให้เจ้านี่ยอมบอกฉันว่าแกอยู่ในทางน้ำใต้ดินแล้ว ผมขอโทษด้วยนะครับคุณหนูเคเฮนแลนด์ใช่แล้วล่ะยิ้มแบบนั้นต่อไปเถอะต่อให้แกจะเสียเปรียบแค่ไหนก็ยิ้มแบบนั้นต่อไปอุตส่าห์ใช้เวลาตั้งนานนี่นา กว่าจะยิ้มได้ perfect แบบนี้น่าเสียดายที่หลักฐานชิ้นเดียวที่ฉันพอจะหวังได้ก็คือคำสารภาพจากแก น่าเสียดายนะแต่คงต้องจับแกมาทรมานซะแล้วลอเทล แกกล้าดียังไง ฉันรู้นะว่าแกไม่มีทางมาคนเดียวแน่ แต่แกกล้าพาทหารรับจ้างบุกเข้ามาถึงในโรงเรียนด้วยเนี่ยนะ ครั้งที่แล้วแกก็ทำแบบนี้ ฉันได้ยินว่าศาสตราจารย์ขโมยคัมภีร์ต้องห้ามหนีไปแล้ว แต่อย่าคิดนะว่าครั้งนี้จะเหมือนกับครั้งที่แล้วนะ มันต่างกันมากเลย เพราะนี่คือกลุ่มทหารรับจ้างที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีป จะเป็นลอเทลซะ ส่วนคนอื่นจะเป็นยังไงก็ช่าง รีบจัดการได้แล้ว เวทมนต์ป้องกัน ระวังตัวนะ เอ็ด พวกนั้นโจมตีหวังผลทั้งนั้นเลย ขอบคุณนะ เยเนก้า ผู้ใช้พลังธาตุอีกแล้ว น่ารำคาญชะมัด แต่ว่าฉันก็บอกไปแล้วไง ครั้งนี้มันจะต่างออกไป ไอเทมวิศวกรรมเวทมนต์ระดับตำนาน ความอคติของเวลารัสจำกัดการใช้มานาในพื้นที่เป็นเวลา สิบ นาที ความอคติของเวลารัส คัมภีร์เวทที่สามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียว แต่ราคาแพงหูฉี่เลย พูดง่ายๆ มันเป็นเวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งขึ้น ของน้ำยาผีเสื้อกลางคืนที่เอวิราเคยใช้เพื่อจำกัดการไหลเวียนของมานา ในขณะที่การใช้คัมภีร์เวทมีข้อเสียตรงที่ใช้เวลาร่ายนาน และถูกคนอื่นเห็นได้ง่าย แต่มันก็ยังเป็นไอเทมที่อันตรายมากอยู่ดี พวกเราเสียเปรียบเรื่องจำนวนคน และพวกเราก็ไม่สามารถฝ่ากลุ่มทหารรับจ้างไปจัดการเอลเต้ก่อนที่คัมภีร์จะทำงานได้ทันแน่ ยิ่งไปกว่านั้น พวกเราทุกคนเป็นผู้ใช้เวทมนต์ พอฉันต้องรู้แล้วแน่ว่าพวกเรามีความสามารถอะไรกันบ้าง ถึงเตรียมรับมือมาอย่างดีขนาดนี้ ถ้าไอ้นั่นถูกเปิดใช้งาน พวกเราจบเห่แน่ค่ะ เอลเต้ โรงเรียนไม่มีทางยอมปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปแน่ แกจะจัดการผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำของแกไหวแน่หรอ <laughs> มันก็ยังดีกว่าที่ฉันต้องตายนี่หว่า จริงไหมล่ะ ตัวร้ายกีกี้ที่ควรจะหายไปตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของเกม ได้ก่อให้เกิด Butterfly Effect ผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อโลกใบนี้ทำให้เนื้อเรื่องที่ควรดำเนินไปอย่างลื่นไหล ได้รับผลกระทบอย่างมากตามไปด้วย ฉันรู้เรื่องนี้ดีเลย เพราะตัวร้ายกีกี้คือฉันเอง แต่ไอหมอนี่เป็นบอสระดับกลางเลยนะ ถ้าเขารอดไปได้ ต้องทำให้เนื้อเรื่องบิดเบี้ยวจนกลายเป็นหายนะสารพัดในโลกนี้แน่ ราชาทองคำ เอลเต้ บอสระดับกลางของบทที่สอง ตัวร้ายที่ลอเทลหักหลัง และออกไปจากเนื้อเรื่องในที่สุด ชายผู้ฆ่าพ่อแม่ของลอเทล และทำทุกอย่างโดยไม่สนวิธีการ เพื่อความร่ำรวยและรุ่งโรจน์ของตน เขาเป็นตัวร้ายอย่างแท้จริง แต่ว่าฉันก็ไม่โทษเขาหรอก ยังไงซะ เหตุผลที่เอลเต้เอาแต่เข้ามาขวางทางพวกเราแบบนี้ ก็เพราะเขาอยากมีชีวิตรอด สุดท้ายแล้ว เขาก็เหมือนกับฉัน แต่ฉันจะไม่เอาแต่ยืนอยู่นิ่งๆ เอาแต่เฝ้ามองเขาอยู่เฉยๆหรอกนะ ฉันจะไม่โกหกและทำเป็นพูดว่า ฉันยินยอมรับผลกรรมทั้งหมดเพื่อชดใช้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป จากการมีตัวตนของฉัน คุณจะหาว่าฉันเห็นแก่ตัวก็ตามสบายเลย ได้เวลาตื่นแล้วล่ะ แต่นี่เป็นเรื่องของฉัน ลูซี่ฮาวเสียงดังจังเลยอ่ะ ลูซี่จอมขี้เกียจ ตื่นขึ้นแล้ว คุณผู้ชม เนื้อเรื่องพลิกไปพลิกมา ไม่นึกว่าพนักงานคนนั้นจะหักหลังล่อพวกรอเธอมาติดกับ มาลุ้นกันนะครับว่าเอลเต้จะใช้คัมภีร์ความอคติของเวลารัสได้หรือเปล่า แล้วการตื่นขึ้นมาของลูซี่จะส่งผลอย่างไรบ้าง หรือลูซี่จะได้โชว์เทพแล้ว คุณผู้ชมคิดอย่างไรกันบ้างครับ มาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับ เพราะผมชอบอ่านคอมเมนต์มากเลยครับ ฝากกด sub กดไลค์ กดแชร์ แล้วมาติดตามกันต่อในคลิปหน้าด้วยกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ